Powerintown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
สวัสดีครับ ร้าน Powerintown คลิปนี้นะครับ จะมาอธิบายการตั้งค่าตัวบอร์ดต่ำตัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้รุ่น หกสามห้า นะ คล้ายๆกับตัวนี้ตัวนี้ หกศูนย์เก้า นะครับ จะคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่ามี หกสามห้า จะรองรับแรงดันได้ต่ำกว่านะครับ ตามสเปคจะอยู่ที่สูงสุดที่ ห้าสิบแปด โวลต์นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าเกิน ห้าสิบห้า ไม่นั้นควันขึ้นนะครับ ตัวบอร์ดสามารถ calibrate ได้และหน่วงเวลาได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต่อสายตัวนี้คือขั้วบวกนะครับ แล้วก็สีดำนี่คือขั้วลบ ผมหนีบไว้เฉยๆนะ อ่า หนีบไว้กับขั้วไว้เฉยๆนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็คือไฟออกนะครับ พอผมจ่ายไฟเข้ามานะครับ หน้าจอที่ติดตัวนี้คือแรงดันณขณะนี้นะครับ แล้วก่อนการใช้งานแนะนำให้รีเซ็ตหนึ่งรอบนะครับ รีเซ็ตก็คือให้กดสองปุ่มนี้พร้อมกัน จะขึ้น แปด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  แบบนี้นะครับ เราก็จะกลับมาเป็นโวลต์ปัจจุบันก่อนนะครับ บางทีแบบว่าตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้มาให้เรารีเซ็ตก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นโวลต์ต่ำตัดที่ตั้งไว้ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ปุ่มขวาจะเป็นบวกเข้าไปนะครับ บวก สอง โวลต์ ก็คือจะเป็นเต็มต่อที่ สิบสี่ โวลต์ หลักการอย่างนี้นะครับ ผมกดครั้งเดียวนะ ก็คือดูว่าต่ำตัดตั้งไว้เท่าไหร่ แล้วก็เต็มต่อบวกไปเท่าไหร่นะครับ บวกจากต่ำตัดไปเท่าไหร่ บวกสองก็คือ สิบสี่ โวลต์ ถ้าเราจะตั้งค่าต่ำตัดนะครับ ให้เรากด ดับเบิลคลิกนะครับ ด้านซ้ายให้จุดตัวนี้กระพริบ คลิกคลิกอย่างนี้นะ ดับเบิลคลิก คลิกคลิก อ่า จุดตัวนี้จะกระพริบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งได้ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ผมจะตั้งไว้ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ อ่า สมมุติว่าอันนี้ผมจะ test ให้ดูนะ ผมตั้งไว้ว่า สิบสาม โวลต์ แล้วคราวนี้เต็มต่อนะครับ ก็เหมือนเดิมคลิกๆนะครับ ของเดิมตั้งไว้ สอง โวลต์ ผมมาตั้งไว้เป็น สาม โวลต์นะครับ อ่าดูนะ คลิกๆนะครับ เราก็บวกเพิ่มขึ้นไปเป็น สาม โวลต์ ดูนะครับ จุดตัวนี้จะกระพริบ หลังจากนั้นเราปล่อยนะครับ ปล่อยเครื่องทิ้งไว้ เดี๋ยวเครื่องจะบันทึกเอง ถ้าสมมุติว่า อ่า แรงดันนะครับ เพิ่มเข้าไปจาก สิบสาม บวก สาม เป็น สิบหก โวลต์ขึ้นไป ผมจะปล่อย ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามานะครับ อ่า บอร์ดก็จะทำงาน แบบนี้นะครับ พอบอร์ดทำงานก็คือรีเลย์จะทำงานแล้วก็จะมีไฟสถานะดวงนี้ติด แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมกลับไปที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ต่ำตัด สิบสาม โวลต์นะ ถ้าผมปล่อยไฟไป สิบสอง โวลต์ อ่า บอร์ดก็จะตัดนะครับ อ่า ลักษณะการใช้งานแบบนี้ อ่า แล้วต่อไปเป็นการ calibrate นะครับ การ calibrate ก็คือถ้าสมมุติว่าเราติดหลายๆเครื่อง แล้ว อ่า โวลต์ไม่ตรงกับมิเตอร์ อยากจะตั้งค่าว่า เฮ้ย จริงๆมัน สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ ไม่ใช่ สิบสองจุดห้า โวลต์ ให้เรากดคลิกข้างนี้นะครับ ค้างไว้ จนหน้าจอกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มไป อ่า จุดเจ็ดโวลต์ แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเครื่องจะบันทึกนะครับ คราวนี้เครื่องบอร์ดก็จะจำไว้ว่าแรงดันประมาณนี้คือ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราตอนนี้ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ ถ้าเราจะตั้งเป็น สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ calibrate ให้ตรงก็คือกดค้างไว้จนกระพริบ เราก็ลดลงมาเป็น สิบสองจุดสี่ โวลต์ อ่ะ สิบสองจุดสาม โวลต์ นะครับ เราก็ปล่อยไว้ให้เครื่องบันทึก อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เอาให้ตรงกับมิเตอร์ตัวอื่นๆของเรา สุดท้ายนะครับ คือหน่วงเวลานะครับ ก็คือกดฝั่งนี้ค้างไว้ บอร์ดจะขึ้น ศูนย์ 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 แบบนี้นะครับ แล้วมีจุดกระพริบตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือหน่วยนาทีนะ เราก็ตั้งเป็นสมมติว่าผมหน่วงเวลาไว้หนึ่งนาที แบบนี้นะครับ หนึ่งนาที ถ้าสมมติว่าไฟมาเมื่อไหร่ บอร์ดจะหน่วงเวลาอีกหนึ่งนาที นะครับ หนึ่งนาทีถึงจะปล่อยทำงาน นี่นะครับ พอหนึ่งนาทีแล้วไฟก็จะติดขึ้นมาทำงาน อันนี้เราหน่วงเวลาไว้หนึ่งนาทีนะครับ แต่ถ้าหากเป็นต่ำตัดนะครับ ผมปรับไฟเป็น สิบสอง โวลต์จะตัดทันทีนะครับ ไม่มีหน่วงเวลา อ่ะ อ่า อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าไฟมา กลับมา ยี่สิบสี่ โวลต์แบบนี้นะครับ บอร์ดก็จะหน่วงเวลาไปอีกหนึ่งนาที เรียบร้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerintown ดอท คอม มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท พาวเวอร์ จุด อินทาว สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง